นะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่อยุธยา วันนี้เราจะพาทุกคนมากินไข่ เพราะว่าเราอ่ะเป็นคนที่ชอบกินไข่มากๆ เราก็เลยมาตามหาถึงที่อยุธยา เพราะว่าที่เนี่ยเขาบอกว่ามีร้านไข่ร้านหนึ่งที่ดังมากๆ เป็นที่รู้จักที่ชาวอยุธยาต้องมากินทุกคนสวัสดีค่ะคุณลุงคุณลุงจ่อยค่ะโห
ครับสวัสดีครับลูก อะไรครับ
และนี่คือแบบว่าวันนี้มาตามหาไข่ถึงอยุธยาเลยคุณลุง
เหรอครับแล้วเจอไข่ลุงยังจ้าลูกเออ
แป๊บนึงแป๊บนึงไข่ที่ร้านนี่คือมีความสุกกี่ระดับคะ
มันมี อ่ามีสามอย่างลูกเอาง่ายเลยก็คือมีลวกมีตานีมีสุกครับอ่าเอาแค่สามอย่าง
อ๋อไข่เจียวมีไหมคะลุง
อืม
คุณลุงคะปกติคุณลุงเปิดร้านตั้งแต่กี่โมงมาตั้งแต่กี่โมงคะ
อ๋อมาเจ็ดโมงเช้าลูกมาดึกกว่านั้นไม่เจอลุงนะอ่ายังหลับอยู่อ่าถึงที่ขายนี่คือเจ็ดโมงเช้าครับ
<laughs> นี่คือด้านหลังนี่คือน้องๆนักศึกษาเขาก็ซื้อ่ซื้อได้ใช่ไหมคะก็คือตะโกนสั่งได้เลย
ใช ครับ ใช่ครับ
เขาบอกว่าน้ำจิ้มคุณลุงอ่ะเด็ดมาก
จ๋าอ่าน้ำจิ้มพริกมะขามลูก
น้ำจิ้มพริกมะขามมีกระเทียมด้วยใช่ไหมคะในนี้ใส่กระเทียมไว้แบบนี้คนรักกระเทียมนี่คือแบบถูกใจเลยนะแค่ไหน
อ่า ค่ะอ่า อ่าอย่าเพิ่งเชื่อใครต้องมาลองเองลูกต้องมาลองเองเออ
ใช่อย่าให้ใครหลอก
เราอย่าให้ใครหลอกแต่เราหลอกคนอื่นได้ใช่ไหม
<laughs> อันนี้คือไข่ตานี
หนึ่งเป็นสอง
เห็นไอร้อนไหมทุกคน เข้าปากตอนนี้นี่คือพอง มาเช้าๆใช่ไหมมากินไข่กับน้ำจิ้มแจ่วลุงคือตื่นจ้ะตื่นเลยจ้ะแต่มันมันนัวมันเข้ากันดีนะ คือน้ำจิ้มอันนี้คือปกติเราจะเห็นเหมือนแบบว่าเป็นน้ำจิ้มแจ่วที่กินกับไก่ย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่คืออันนี้คุณลุงเขาเอามาแบบว่าเอามา adapt กินกับไข่ปิ้งแล้วคือกินแล้วมันเข้ากันอ่ะทุกคนมันแซ่บอ่ะอันนี้เป็นไข่ลวกกับซอสกับพริกไทย <laughs> อันนี้คิดว่ามันจะเข้ากันนะทุกคนเพราะว่าคือถ้าเมื่อกี้ให้ตักจิ้มแจ่วใส่อันนี้เรายกกรุ๊ปมันไม่ไหวนะจ๊ะ อิ่มนะเอาจริงๆกินตอนเช้าแบบเนี้ย มันมันร้อนๆอ่ะมันอุ่นๆท้องดีอ่ะเช้าๆคือมันเหมาะมากอันนี้เป็นระดับสามนะคะคือสุกเลยทั้งไข่แดงไข่ขาวเราจะ mix กันนะคะระหว่างน้ำจิ้มแจ่วกับซอส อันนี้คือเราไข่มันสุกเนาะมันก็จะได้ texture ของตัวไข่ก็จะได้เคี้ยวๆหน่อยก็คือมันผสมกับจิ้มแจ่วที่มันเผ็ดๆก็เข้ากันนะทุกคนเป็นรวมสามไข่เลยนะจ๊ะทั้งไข่ลวกไข่ตานีแล้วก็ไข่สุกไข่ของคุณลุงอ่ะ ไข่ไข่แดงมันจะรังแบบอันนึงสุกแล้วก็ข้างในมันยังไม่เท่าไหร่แต่คือกินเปล่าๆจริงๆมันก็อร่อยนะคือในระหว่างที่เรากินอ่ะคือด้านหลังคือก็จะเห็นว่าลูกค้านี่คือแวะเวียนมาตลอดเวลาแล้วพี่เขาก็จะนี่จ้ะน้ำจิ้มแบบนี้เลยหรือว่านี่จะมีออเดอร์จากน้องๆนักศึกษารอคิวกันอยู่จ้ะคือคุณลุงขายดีมาก
อ่าถ้าจันทร์ถึงศุกร์ลุงอยู่ประตูด้านข้างอาชีวะนี่ครับถ้าเสาร์อาทิตย์จะอยู่ด้านประตูหน้านะครับข้างหน้าเลยอ่าวันหยุดไม่มีครับราษฎรไม่มีวันหยุดมาวันไหนไม่ผิดหวังครับเว้นแต่ว่า ถ้าไม่เจอลุงก็แสดงว่าลุงไม่มีไข่ลุงเป็นคนสวยแล้วลุงเข้าบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวปากรีวิวครับ
เปรี้ยวปากรีวิว